ในฐานะที่ อยู่กับปัญหาตรงนี้มา 6 ปีกว่า 7 ปีแล้ว วันนี้ เราคงถอยไม่ได้แล้ว เพราะว่าภาคประมงเราเนี่ยเราถูกกระทำนะครับจากกฎหมายประมงที่ไม่เป็นธรรมวันนี้ถ้าเราถอยนะครับเราก็อยู่อย่างนี้กฎหมายประมงเป็นกฎหมายที่ทำหมัน ชาวประมงและทำหมันอุตสาหกรรมประมงต่อเนื่อง ตรงนี้ผมเสนอว่า หลังจากที่เรายื่นแล้วนะครับ เมื่อไรก็ตามที่รัฐบาลยกเลิกประกาศพรกฉุกเฉิน ขอให้ที่ประชุมนะครับเสนอจัดชุมนุมนะครับสาธารณะ นะครับ ที่ 1 หน้าทำเนียบรัฐบาล 2 หน้าอาคารรัฐสภาเพื่อผลักดันให้มีการแก้ไขกฎหมายประมงนะครับ ตรงนี้นะก็อยากจะเสนอ ในประเด็นนี้ถ้าใครเห็นด้วยก็กรุณายกมือครับ
จิ้มฝั่งนู้นได้เลย
ขอบคุณครับ